สวัสดีครับ อยู่กับป๊อปอีกแล้ววันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู วิถีชีวิตวังกุ้งนะ การเปิดน้ำยามเช้านะครับว่า เอ้ยวังกุ้งนี่เขาเปิดน้ำเข้ากันยังไง แล้วเขาก็ โกกวังเอาเชื้อเข้ากันแบบไหนนะครับ ไปดูกัน นี่ก็เป็นน้ำยามเช้านะฮะ ก็จะเป็นขุ่นๆนิดนึงนะ แต่ก็จะเปิดหัวน้ำเข้าไป นี่แล้วนี่อวน เปิดกุ้งนะครับเปิดกุ้งนะ แต่ก็ไม่มีเชื้อนะ ไม่ได้กุ้ง เดือนนี้ไม่ได้กุ้งนะ นี่ เปิดน้ำเข้าไปในวัง อันนี้เราก็จะเอาลิ้น เหมือนประตูน้ำที่เราเคยเห็นนั่นแหละ ประตูน้ำเขื่อนเขื่อนอะไรเงี้ยนะ ก็จะดึงชักลิ้นขึ้นนี้ดึงสุดเลย ลิ้นก็จะมากองตรงนี้ อ่า นี่ก็ดึงมาสี่แผ่น แล้วน้ำก็จะเข้าไปในวังอย่างนี้ พอน้ำได้ระดับนะตรงขีดนั่นนะ ตรงขีดนั่นก็เราก็จะหยุด อ่า เราก็จะปิดวังไม่ให้เยอะเกินไป เพราะว่าเดี๋ยววังเพื่อนบ้านเขาจะขาดอะไรเงี้ย นี่ก็ต้องรออีกพักหนึ่ง อ่า ส่วนตรงนั้นก็น้ำที่เห็นมันวนไปกัด กัดตลิ่งนะ มันก็จะเป็นเวิ้งเลย อันนี้วังข้างบ้านพี่เขาขุดบ่อนะ เดี๋ยวไปดู ไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นเรือขุด พี่เขาเอาเข้ามาขุดคันวังนะครับ มาโปะ ขุดแบบโปะนะ เนี่ย โปะข้าง แล้วก็จะไล่โปะข้างคันไป เพราะว่าคันมันนานๆอารมณ์มันตีอะไรเงี้ย น้ำมันเซาะมันก็จะหายไปหายไปทุกๆปีแหละ เนี่ย ก็จะขุด อันนี้เรือขุด แถววังกุ้ง แถวน้ำทะเล แถวน้ำมันก็จะเป็นโป๊ะอย่างงี้นะ ทำโป๊ะแล้วก็มีเรือขุด คนขุดก็โคตรเก่งอ่ะ จริงๆต้อง balance เรือขุดดีๆเลย ไม่งั้นคว่ำพลิก อืม พี่เขาก็ขุดสวยเลย สวยจัดเลย แบบขุดสวยแล้วก็ปาดนะ อ๋อ slope สวยงาม อันนี้ก็จะประมาณ สอง สาม สี่ ชั่วโมงอ่ะ กว่าจะได้ระดับน้ำที่ต้องการนะ เนี่ยก็เปิดไปเรื่อยๆ พอน้ำได้ถึงระดับขอบ ตรงนี้เห็นขี้ตะไคร่นี่ อ่า ก็จะปิด ก็คือได้ระดับแล้ว อันนั้นแม่ก็จะตากกุ้งแห้งนะ ใครที่อยากได้กุ้งแห้งก็สั่งได้ นะครับผม ตอนนี้วัตถุดิบเรามาแล้วนะครับ กุ้งแห้งนะ ต้มตาก นี่คือกุ้งต้มตาก นี่แบบบ้านๆเลย ออร์แกนิกชัดเจนนะ เลี้ยงเอง ขายเอง ใครสั่งได้นะครับ นี่ มาแล้ว ใครที่สั่งไว้แล้วยังไม่ได้นะเดี๋ยวเอาไปให้นะถึงหรือเปล่าไม่รู้ นี่อันนี้ก็เป็นวิธีเกลี่ยเพื่อตากแล้วก็ตากบนฝาตุ่มกันนี่แหละ เนี่ย นี่ก็เป็นวิธี ชาวบ้านนะครับ กุ้งนี่แม่เป็นกุ้งไซส์อะไรกุ้งกุ้งใช้กุ้งอะไร
กุ้งเล็ก
กุ้งเล็กเป็นกุ้งลายกุ้งรูกุ้งขาวเล็ก
เฮ้ยกุ้งลายขาวเล็ก
อ่าแล้วก็มีพวกกุ้ง ไอ้นี่นะกุ้งกุลาผสมมาด้วยนะมันเป็นกุ้งผสมนะไม่ใช่กุ้งกระป๋อนะครับที่ซื้อกันไปไม่ใช่กุ้งกระป๋อนะ
ๆเออ เล็กๆ เฮ้ยกุ้งกระป๋องทำกุ้งแห้งไม่ได้
เออนี่เราใช้กุ้งไซส์เล็กแต่ว่า
ไม่มีไม่มีเนื้อ กุ้งแบบนี้ไม่มีเนื้อ
อร่อย เห็นอย่างนี้นี่พอหดแล้วมันหดเยอะนะมันเหลือนิดเดียวนะเหลือกระปุกเดียวเองเป็นกุ้งแห้ง
โอ้ยพอสมควร
เพราะฉะนั้นมันถึงแพงนี่
ขายเป็นสิบสิบโลนะสิบโลได้โลอย่างเงี้ย
อ่า ใครอยากได้อาหารออร์แกนิกนะครับจากชาวบ้านจริงๆนะนี่เลี้ยงจริงขายจริงไม่มีสารเคมีก็ติดต่อมาได้ครับโลละห้าร้อยบาทเหมือนเดิมเอ้ยครึ่งโลครึ่งโลห้าร้อยบาทโลละหนึ่งพัน
บ้าบอ
อ่า
บ้าบอนะ ไปหมดเลย
นี่ <laughs> ไหนแม่บ่นเลย
ต้นทุนไปหมดเลยอ่ะ
ต้นทุนไปหมดเลย เนี่ย ทรงนี้คือโดนไปหลายแดดแล้ว
เอ้ยแดดเดียว
แดดเดียว
อืม
นี่ทรงนี้เพิ่งช่ำๆอยู่เพิ่งต้มมา
ตาก กุ้งหายาก
ถ้าถ้าหมดสองฝาตุ่มนี่ได้กี่โลแม่
โอ
โลครึ่งได้ไหม
้ ยังไม่ได้
ยังไม่ได้โลเลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชม
ห้าโลได้กุ้งโลเดียวนะ
เนี่ยคุณดูนะฝาตุ่มขนาดนี้นะ
ห้าโลอ่ะ
แล้วคุณดูกองนี้นะ
เออ
เนี่ยยังไม่
ตัวจะตาย
ยังไม่ได้โลเลยนะ กุ้งแห้งทำไมกุ้งแห้งถึงแพงนะครับมันเป็นอย่างนี้แหละ นะครับผมเพราะฉะนั้นซื้ออย่าบ่นนะฮะ
โอ้
ซื้ออย่าบ่นครับ ครึ่งโลห้าร้อยออร์แกนิกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกัน อร่อยจัดกัดฟันแตก เนี่ยใครอยากได้อาหารออร์แกนิกสั่งมาได้นะในช่วงโควิดนี้เรามีจำหน่าย แต่มีไม่เยอะหรอกนะครับ เร็วได้ช้าอดครับผม คือสองตัวนี้คือมีคนจองแล้ว
อืม
อ่าจบนะครับจบนะฮะคือขายดีอ่ะขายดีจัดอ่ะกุ้งแห้งแม่นะ ใครสนใจก็ แอดเฟซมาได้หรือถามใน YouTube ได้นะครับ
ตากเรื่อยๆเดี๋ยวมีก็ตากไว้
อ่ามีก็ตากไว้ เนี่ยก็จะเป็นวิธีชาวบ้านจริงๆแล้วก็เป็น
เนี่ยหมู่บ้านเขาจองมาแล้ว
คนโบราณทำจริงๆนะ วิธีของเขาวิธีการของแม่เอามาต้มตากมีอะไรมั่ง ก่อนอื่น
ไม่มีอะไรหรอก
ก่อนเอากุ้งมาคือทำอะไร
ล้างสะอาดแล้วก็ต้มตาต้ม
ต้ม
อืม
อ่าแค่นั้นจบแล้วก็มาตาก
ใส่ ใส่เกลือไปสองสามเม็ด
ใส่ ใส่เกลือไปสองสามเม็ดใส่เพื่ออะไรสองสามเม็ด
เออ อ้าว ให้ให้มันมีรสชาติหน่อยนะปลาแลมเออ
ให้มันมีรสชาติหน่อยนะครับท่านผู้ชม เอาละครับแล้วก็คุมไว้กันนกกันแมลงกันลมกันทุกอย่างกันหมากันแมว นะ โอเคครับใครสนใจก็สั่งมาได้ฮะ เนี่ยวังกุ้งแท้ๆนะ background เป็นวังกุ้งเลย วันนี้ก็ พามาดูวิถีชีวิต ยามเช้านะเปิดน้ำเข้าไปในวังนะ เพราะว่าเมื่อคืนเปิดกุ้งฮะเมื่อคืนเขาเปิดกุ้งกันแล้วก็ต้องพูดใกล้ๆหน่อยเพราะมันมันเสียงน้ำดัง เดี๋ยวหลบนิดหนึ่งอ่า อ่าเงี้ย ก็เมื่อคืนเขาเปิดกุ้งกันอะไรเงี้ยก็ต้องเปิดน้ำเข้าไปนะครับก็เป็นวิถีชีวิตวังกุ้งอีกอ่าวิธีหนึ่งนะครับ นี่แหละก็เป็นวิถีชีวิตของพวกเรานะ ก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับใครสนใจกุ้งแห้งก็อย่างที่บอกนะฮะก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับที่เพจวิถีชีวิตวังกุ้งแล้วก็ YouTube อยู่กับป๊อปนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีจ้า